ทางสะดวกละแดกอว่างตั้งนานไม่แดกแดกตอนครูอยู่เอาไม่เพื่อนไฮ้ยแบงก์มูมาดิอีนี่จะยินเสียงแปลกไ,ไม่มีอะไรอ,อีนี่เขียนต่อก็เกนไหมเพื่อนแม่กูทามาให้เนี่ยอไม่กินนะกรูจะกิน้วโอ้โหไปเยี่ยมมาลืมล้างมือไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีนี่เขียนาาต่อก็ได้เรเข้ามาจะต้มยำไก่ชามละยี่สิบจ้าเนียนกลิบ นี่แล้วไปเฮอดีมากเลยบังวันหลังมาขายข้างในห้องใหม่นะบังนะเือรายได้ดีสิมึงเอกูบอกแล้วว่ามันอร่อยเอ้ไม่ใช่มันตอบแบบนี้อ่ามาส่งเลยมาส่งเลยของผมเองครับขอบคุณมากโอ้โหมาแล้วหั่นแบบเดือดแฟบอยากๆยากจับกูยาก้องใส่หูจะเพียนเฮ้อธิษฐานเลยเพื่อนเออโอเคโอเคอ่าขอให้เป็นวันที่ดีอีนี่ฉันจะมีน้ำหัวแลนะ อ้าวชนจัดหนักจัดเต็มอืมปาตาคาลุงเรียนอร่อยใช้ได้